รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปไผไผก็พอได้เนอะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาปะกับรายการสาระดีลานนา เรื่องราวของวันนี้นะครับ ก็จะรวบรวมเอาเรื่องราวข่าวสารที่มันตกค้างมาครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วหลายกิจกรรมด้วยกันมาฮื้อพอฮื้อกอยกันนะครับล้วนแต่เป็นเรื่องดีมีประโยชน์กับพี่น้องชาวบ้านฮื้อสมกับคำว่ารายการโทรทัศน์เพื่อชาวบ้านทางช่อง 11 แห่งนี้นะครับ ตัวพอครับ ครับสำหรับสาระดีลานาวันนี้ สารคดี เฉลิมพระเกียรติก็ขอเอาเรื่องของข่าวสารนะครับ โครงการอพสทหรือว่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ที่สมเด็จพระเทพเปิ้นเสด็จมาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ก็ได้ส่งมา เยี่ยมนะครับตาม เปิ้นฮ้องว่าบูธนิทรรศการต่างๆ ด้วยความสนพระทัยเป็นอย่าง ล้นพ้นนะครับ แล้วก็มีพระเมตตาสูงส่งสอบถามบุคลากรที่อยู่ในหั้น งานนี้ถือว่าเป็นงานสำคัญนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ไม่ใช่ว่าเป็นของแม่โจ้อย่างเดียวนะครับ ผู้คนซาบซึ้งปิติ แล้วก็แม้กระทั่งสารดีลานาก็ได้เข้าไปร่วมพร้อมทีมงานนะครับ ได้ไปร่วมงานในการจัด นิทรรศการทาง พืชผักสวนครัวต่างๆ ครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็คงจะช่วยกันนะครับ ว่าเป็นผักเป็นไม้อย่างบ้านเราช่วยกันปลูกช่วยกันส่งเสริมเราต้องไปดัดไปแปลงพันธุกรรมพืชของเขาคือเปลี่ยนไปจากอย่างอื่นครับ ผักละคือผักละผักกระถินก็คือกระถินนะครับ
กระผมใคร่ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านรับชมภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งครับ ในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระชนมายุครบ 150 ปีครับ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเข้ารับตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ในห้วงยามที่บ้านเมืองกำลังตกอยู่ในภาวะล่อแหลมเสี่ยงต่อการสูญเสียอิสรภาพและความเป็นชาติ มหาอำนาจตะวันตกอังกฤษและฝรั่งเศสแผ่ขยายอำนาจอิทธิพลเข้าสู่เอเชียอาคเนย์และยึดเอาดินแดนทางคาบสมุทรแหลมทองไปเป็นของตนจนหมดสิ้น หากเทียบแสนยานุภาพทางการทหารและกำลังอาวุธกันในขณะนั้น สยามประเทศก็ไม่ต่างจากทารกแบเบาะที่ไร้หนทางต่อสู้ป้องกันตนเอง อาวุธที่จะรักษาบ้านเมืองให้รอดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจึงมีเพียงพระปัญญาอันเฉียบแหลมและกุศโลบายอันแยบยล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแก้ไขด้วยการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินให้ก้าวหน้าทันต่อการเปลี่ยนแปลงทรงตั้งกระทรวงต่างๆขึ้นเพื่อบริหารแผ่นดินให้ทัดเทียมอารยประเทศอันเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงจากยุคสยามเก่าสู่ยุคสยามใหม่ ในภาวะวิกฤตคับขันสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเป็นพระองค์แรก ด้วยเป็นกระทรวงสำคัญที่มีผลต่อการอยู่หรือไปของบ้านเมือง และไม่มีใครเหมาะสมไปยิ่งกว่าเพราะทรงมีความเข้าใจคุณค่าความเป็นไทยและความเป็นชาติอย่างลึกซึ้ง ขณะเดียวกันก็มีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเข้าใจถึงโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง สำคัญมากกว่าอื่นใดคือทรงมีสำนึกในความเป็นรัฐบุรุษและชายชาญซึ่งเป็นสำนึกแห่งหน้าที่และความรักต่อบ้านเมืองอย่างพร้อมที่จะทุ่มเทเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประเทศชาติส่วนรวมอย่างถึงที่สุด สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงทำหน้าที่สมดังที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงยกย่องให้เป็นพระหัตถ์ขวาของพระองค์ในการดูแลรักษาบ้านเมือง หลังรับตำแหน่งเมื่อเปลี่ยนแปลงงานภายในได้ตามสมควรจึงจัดการเรื่องระเบียบการปกครองหัวเมืองซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนก่อนที่ชาติมหาอำนาจจะฉวยโอกาสเข้ามาลุกราน ในยุคสมัยที่การคมนาคมและถนนหนทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก เสนาบดีผู้เป็นเจ้านายระดับสูงหาได้ใช้วิธีทำงานด้วยการซักถามเพื่อหาความจริงอยู่แต่ในกระทรวงไม่ หากแต่ทรงเสด็จออกตามหัวเมืองเพื่อค้นหาความจริงด้วยตัวของพระองค์เอง ความจริงที่ทำให้เสนาบดีผู้เป็นปราชญ์ของแผ่นดินได้เข้าใจเข้าถึงมองเห็นความเป็นไปของชีวิตราษฎรมากกว่าแค่อ่านจากเพียงใบบอกหรือจากรายงานที่ส่งขึ้นมา ทรงเป็นเสนาบดีคนแรกที่เสด็จออกหัวเมืองด้วยตนเองในยามปกติที่ไม่มีการศึก แม้ต้องใช้เวลานับแรมเดือนในการลอนแรมไปด้วยช้าง ม้า เกวียน หรือเรือ ในการออกตรวจเยี่ยมหัวเมืองและมณฑลต่างๆ ต้องประทับค้างอ้างแรมในป่า ก็ไม่ได้ทรงย่นระย่อต่อความทุรกันดารทำให้ทรงมองเห็นความจริงของชีวิตด้วยพระเนตร ได้ยินความทุกข์ร้อนของราษฎรด้วยพระกรรณ นี่เองที่ทำให้ทรงช่วยรัชกาลที่ 5 วางรากฐานบริหารราชการแผ่นดินได้สำเร็จทันต่อความเปลี่ยนแปลง โดยทรงนิยามความสำเร็จไว้ว่า หมายถึงความสำเร็จในการทำประโยชน์แก่บ้านเมือง ไม่ใช่ความสำเร็จส่วนตัว ด้วยพระปรีชาสามารถ สติปัญญา บุคลิกภาพพิเศษที่ทำให้ผู้อื่นเชื่อถือไว้วางใจ ทำให้สมเด็จทรงรวบรวมหัวเมืองและประเทศราชทั้งหลายให้เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวในราชอาณาจักร งานสำคัญในพระชนชีพที่ตกทอดต่อมาเป็นมรดกทางการปกครอง คือการจัดการปกครองระบบเทศาภิบาล ทรงจัดตั้งมณฑล จังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน และจัดแบบแผนการปกครองส่วนภูมิภาค เพื่อให้มีข้าราชการต่างพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเชื่อมข้าราชการหัวเมืองกับส่วนกลาง และเพื่อให้การบำบัดทุกข์บำรุงสุขเป็นไปด้วยความเที่ยงธรรม รวดเร็ว และทั่วถึงแก่อาณาประชาราษฎร์ ในฐานะเจ้านายชั้นสูงของราชวงศ์จักรีที่รักบ้านเมืองยิ่งพระชนชีพ ทรงมุ่งมั่นสืบทอดหน้าที่ในการทำนุบำรุงบ้านเมืองอย่างเต็มพระกำลัง ดังที่มีลายพระหัตถ์ความว่า เราเกิดมาเป็นเจ้า ไม่ใช่แต่ผิดกับผู้อื่นเพราะมียศติดตัว ที่จริงยศนั้นเองทำให้เรามีหน้าที่ติดตัวมากับกำเนิดด้วย ต้องรู้สึกเสมอว่าพระราชวงศ์จักรีซึ่งเป็นปู่ย่าตายายของเราได้เอาชีวิตและร่างกายฝ่าฟันพยันตราย กู้บ้านเมืองให้เป็นอิสระ และได้ช่วยกันปกครองรักษาบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขมาหลายชั่วบุรุษ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้เป็นราชวงศ์จักรีจะต้องรักบ้านรักเมืองยิ่งกว่าตัว และในฐานะเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยที่ต้องดูแลทุกสุขของคนทุกกลุ่มทุกชนชาติในประเทศสยาม หลักการปกครองและหลักความเชื่อขององค์ปฐมเสนาบดียังทรงคุณค่าเหนือกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน ทรงจัดการปัญหาที่ซับซ้อนเหล่านั้นด้วยการใช้หลักอหิงสาในการปกครองราษฎร ทรงย้ำให้ข้าราชการปกครองราษฎรด้วยน้ำใจรักใคร่ไม่เบียดเบียนเหยียดหยามในเรื่องประเพณีและค่านิยมเฉพาะถิ่น ยึดหลักความอารีแทนการใช้อำนาจบังคับ ดังที่ทรงมีพระราชโอวาทแก่ข้าหลวงเทศาภิบาลว่า เจ้าคุณอำนาจอยู่ที่ราษฎรเชื่อถือไม่ใช่อยู่ที่พระแสงราชสาตรา จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเจ้าคุณทำให้ราษฎรเชื่อถือด้วยความศรัทธาแล้วไม่มีใครถอดเจ้าคุณได้แม้แต่ในหลวงเพราะท่านก็ทรงปรารถนาให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขเช่นเดียวกัน สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงเป็นแบบอย่างของการทรงงานอย่างมุ่งมั่นตามพระปณิธานที่ต้องการเห็นความอยู่เย็นเป็นสุขของราษฎรและการรักษาความเป็นอิสรภาพอธิปไตยของพระราชอาณาจักรมิให้ต้องตกเป็นข้าของชาติอื่น ทรงทำการของพระราชาได้สมกับคำว่าข้าราชการซึ่งหมายถึงผู้ที่พระเจ้าแผ่นดินได้เลือกสรรยกย่องให้เป็นผู้ช่วยพระราชาทำการที่เป็นการจรรโลงความผาสุกของประชาชนสมดังที่ได้รับยกย่องเชิดชูพระเกียรติยศว่าเป็นเพชรประดับมงกุฎของพระเจ้าแผ่นดินดังพระราชดำรัสของพระพุทธเจ้าหลวงที่ตรัสไว้ว่า ข้าราชการที่ตั้งใจทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติจนปรากฏผลที่เด่นชัดก็เปรียบเสมือนว่าบุคคลนั้นเป็นเพชรประดับมงกุฎพระเจ้าแผ่นดิน ในวาระครบรอบ 150 ปีวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพและวาระครบรอบ 120 ปีกระทรวงมหาดไทยร่วมเชิดชูประกาศเกียรติและตามหาคนมหาดไทยลูกราชสีห์ผู้ซื่อตรงเสียสละเป็นคนดีแกร่งกล้าสว่างไสวเหมือนดั่งเพชรที่ส่องประกายเพื่อขับไล่ความมืดและปัดเป่าความทุกข์ร้อนของราษฎรอยู่ทั่วทุกหนแห่งทั้งในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภยันตรายในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงบนดอยสูงตามป่าเขาลำเนาไพร สุดชายแดนอันกันดารห่างไกลให้มลายหายไปตามรอยทางของพระบิดาเพื่อทำนุชาติบ้านเมืองให้เจริญถาวรก้าวหน้าและอยู่เย็นเป็นสุข ความดีอันใดที่เราได้ทำไว้ ความพอใจของเราเองเป็นรางวัลอย่างสูงสุด คนอื่นเขาจะไม่ยกย่องหรือจะไม่รู้ก็ไม่สำคัญอันใด การลบหลู่ความดีเป็นบาปของผู้ที่ลบหลู่เอง
สวัสดีครับ พอรายการนี้มีสาระสปะเรื่องของบ้านเฮาจาวลานนาในรายการสาระดีลานนาเนอร์ครับ ตัวผมมาเลยครับ
สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน ศูนย์ผลิตงานปั้นดินเผา ศิลปะโบราณขนาดใหญ่ ลานโชว์งานปั้นอันตรการตา ท่ามกลางสวนป่าพันไม้ในวรรณคดีไทยที่หายาก แหล่งเพาะเลี้ยงบอนไซไม้ดัดกว่า 500 ต้น สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน จึงเป็นศูนย์การเรียนรู้ศิลปะงานปั้น และพันไม้ที่เอาใจใส่สรรสร้างเพื่อทุกท่านได้เข้าเยี่ยมชมและทัศนศึกษา สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน เลขที่ 137/1 หมู่ 6 บ้านสันริมปิง ตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน โทร 053-000-222 และ 053-278-187
ครับก็ได้พอได้กอยสารคดีของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจบไปแล้วนะครับ กำนี้ก็เข้ามาถึงเรื่องราวข่าวสารของสาระดีลานา วันนี้โชคดีครับเข้ามาที่กาแฟ เปิ้นฮ้องว่าศิลปินกาแฟ ร้านไอ้ต้อมนะครับที่หอศิลป์มช.มาเจอท่านผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เคยปะกันมาเมื่อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์วิลักษณ์ศรีป่าซางไผ่ที่บอกค่อยจะได้หันหน้าหันตาเพื่อนในทีวีมาเมื่อวันนี้ได้ปะแล้วเนอะนี่นะ แต่วันนี้อาจารย์บอกว่า ห้ามขอเครื่องรางว่ะ <laughs> มาอู้กันบ่ได้ สาระต่อไปครับจะเป็นเรื่องราวที่เปิ้นเอา ตำรวจนะครับของเมืองละปูนมาอบรมเรื่องการทำปุ๋ยที่สวนไม้ไทยบ้านปูเลี้ยงหมื่น และการแปลงปุ๋ยก็อย่างที่เคยได้เสนอไปแล้วคือเอาใบไม้กับขี้งัว ผสมกับน้ำ ใช้4อย่างครับมีใบไม้มีขี้งัวมีน้ำและแหงคน นะครับเอามาหมักเป็นปุ๋ย สูตรแม่โจ้1ความคืบหน้าคือมีการอบรมมีการผลิต แล้วก็ตอนนี้ความคืบหน้าก็คือ มีการลงแปลงสาธิตปลูกพริกของอเมริกันนะครับส่วนแม่ไทยเปิ้นทำแล้ว จากนั้นเราก็จะไปพอเรื่องราวของ น่าฮักน่าฮักละอ่อน ที่โรงเรียนสาธิต ราชภัฏเชียงใหม่ นะครับ ก็มีเป็นกิจกรรมวันไหว้ครูในช่วงบ่ายก็ได้จัดการ แสดงของละอ่อนคือแต่งตัวใน รูปแบบในตัวละครของพระอภัยมณีนะครับมาเล่นกันถึงรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะ พิธีกรน้อยเขาพีพีก็ได้เล่นได้ แต่งเป็นพราหมณ์สานนท์นะพราหมณ์สานนท์นี่ก็เป็นพระอาจารย์ของพระอภัยมณี ก็นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆความน่ารักของละอ่อนแล้วก็ความ เปิดห้องว่าความก้าวหน้าในเชิงความคิดด้านส่งเสริมวรรณคดีไทยของ โรงเรียนสาธิตราชภัฏเชียงใหม่
คือพราหมณ์สานนท์ผู้ที่มี อิทธิฤทธิ์เรียกลมเรียกฝนได้ข้าขอเสกฝน ออกมา ฮ่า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 เป็นไงล่ะ ข้าขอเสกลมลมจงมา ฮ่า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 เป็นไงล่ะข้าเก่งไหม ข้าชอบ เบิร์ดให้ข้าด้วยพีพีชั้นป.2/1
นะครับผม
ลมมาจริงๆนะคะ
ธรรมชาตินะผมนะ
เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ
แปลกใจอย่างนี้อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับ
แล้วก็มาแหมกิจกรรมครับท่านผู้ว่าเฮา อันน้ำปิงเดียวเปิ้นปลูกอันเปิ้นไปได้ปลูกหญ้าแพรกนะครับปลูกหญ้าแฝก วันนั้นไปห่วมกับท่านผู้ว่า ปลูกหญ้าแฝก เรียบฝั่งน้ำปิงนะเปิ้นมีงบประมาณมาตั้งแต่ก็2 ล้านต้นวะเปิ้นบอกนะได้2 ล้านต้นแต่มันต้องนักกว่านั้น แล้วก็ ถึงผู้ว่าถึงรอง ชูชาติ แล้วก็ พี่น้องชาวบ้าน ผู้สื่อข่าวผู้ห้องสื่อมวลชนนะครับไปกันนัก
โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจ